โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า ninety-nine Night in Forest นะฮะ เก้าสิบเก้า คืนในป่าสลามอะลัยกุมนะฮะ เฮ้ย หยุดตอก no more ตอก ไปละ เริ่ม ห้า คน นี่สร้างห้องเลย ห้า ดูก่อน เฮ้ย มีพวกเล่นเป็น อ่า ออกทันเปล่า ออกไม่ทันช่างมันเถอะ เอาชีวิตรอด เก้าสิบเก้า วัน และก็หาเด็กที่หายไปนะฮะ โอเค อย่างแรกเลยพวกเราเอามูฮาวไปตัดไม้แล้วก็เอาไฟมาใส่ในนี้ เข้าใจไหม เข้าใจก็ไปตัดทรัพยากรฆ่ากระต่ายกินเนื้อเอามาปิ้งก่อนนะ
Yes, sir.
อย่าลืมนะทุกคน พี่ don't say ใส่เบ้าพี่ไม่ say ใส่เบ้าแล้วน้อง พี่จะ say ประมาณนี้ครับ เกมค่อนข้างที่จะง่ายนะ นี่ไง นี่ไง เอายะลากมาใส่ได้เลย นี่ไง นี่ไง เออ นี่ไง นี่ พอเลเวลไฟมันเต็มปุ๊บ เราก็จะอัพไปเลเวลต่อไปนะฮะ แล้วก็จะขยายที่ต่อไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็อย่าลืมมาดูโต๊ะนี้ด้วยเพราะว่ามันสามารถ craft item แล้วก็ map ได้ แล้วก็เอาไม้มาสามอันเพื่อที่จะ craft เป็น map ตรงนี้ โอเค ระบบก็ไม่ค่อยยากแล้วก็ไม่ค่อยลึกอ่าซับซ้อนนะฮะ เห็นไหม craft map ปุ๊บ พอกด craft map นี่ map ตรงนี้ อ่ะ จะผมจะตั้งไว้ตรงนี้นะ ปั๊บ เราสามารถกด M ดูได้เลยนะว่าเราอยู่ตรงไหนเพื่อนอยู่ตรงไหนได้นะอุ้ยตรงนั้นมีบ้าน อ้าวเสร็จพี่พี่ขอไปดูก่อนนะน้อง มีหมาด้วยระวังหมากัดตูดนะ กัดเจ็บนะหมาเนี่ยอ้าวเสร็จเรียบร้อยพี่ได้กล่องแล้ว ฮิฮิฮ่าฮ่า อู้ขวานที่ดีขึ้น nice ถ้าเราเจอบ้านอะไรพวกเนี้ย ดูดิท่านผู้ชมเห็นปะ ไอ้กวางบ้านี่มันเอาแต่จ้องฉันตลอดเวลา เราก็หาของแบบว่า อืม ข้างในอะนะ นี่กระสุนปืนก็ดี อ่าฮะ เก็บ ของพวกนี้เก็บไว้นะฮะ เพราะว่าเราต้องการเศษเหล็กเอาไปอัพตัว craft นะครับผม อู้ใช้ได้เลย ดีเลยนะ อัพเป็นเลเวลต่อไปได้เลยนะ ดีเลย นี่ไงล่ะ อ่ะกลางคืนกำลังมานะฮะ ให้ทุกคน โอ้เก็บไว้เลย เก็บไว้ใช้เลย เอ็งเก็บไว้ใช้เลยก็ได้นะ มีไม้เหลือไหมพี่จะ craft ตัว craft ต่อไปใช้ตั้งห้าเนี่ย เอาไปใส่นี่หมดแล้วเหรอ เออ ขอเด้อ อย่าออกไปตอนคืนนะ ระวังโดนต่อแล้วเนาะเอ้ยเก็บเลยไม่มีใครใช้ โอ้ thank you นี่ เราก็อัพตัว craft เป็นอัพต่อไป เออเหลืออีกสองอ่ะ เรายังไม่มีตัวประหลาดมาใช่ไหม เอ็งเอาใส่นี่เลยก็ได้นะไม้น่ะ เท้าก็ตายเก็บไว้ อุ้ยมันมาแล้วน่ะ เห็นไหมน่ะ ระวังนะ เห็นไหม <laughs> ระวังนะ มันตอกนะ แท่งจูดีมันใหญ่นะน้อง ระวังนะ
ร้านลาวาบักบริการรับเติม Robux แบบกลุ่ม rate สาม ปุ่มเดียวกดเข้ากลุ่มรอ สิบห้า วัน ก็สามารถซื้อ Robux ได้ตลอดเลย และยังมีบริการ gift item ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits กดผลเติมเพชรในเกมต่างๆ rate หก และยังมีบริการเติมเพชรเกม Anime Defender ท่านผู้ชมก็สามารถไปใช้บริการลาวาบักลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
นี่ครับเป็นโต๊ะต่อไป ตัวเองก็ craft เตียง craft ที่เก็บของอ่ะแล้วแต่อันนี้ที่เก็บไม้อันนี้อันนี้ก็จำเป็นเหมือนกันที่เก็บไม้แต่พี่จะ craft อะไรที่จำเป็นก่อนเข็มทิศแล้วก็เนี่ย อ๋อไม่มีเหลือละนี่พวกเนี้ยเราไอเนี่ยเห็นไหม เอออย่างเงี้ยแหละน้องสวยสวย นี่ มันเอามาย่อยได้ไปพอย่อยปุ๊บเราก็ craft ของที่จำเป็น อย่างเช่นอันนี้ที่ดูเวลาพี่จะเอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อ่าฮะแล้วก็ตรงนี้อ่ะ มันจะมีเวลาบอกมุมขวาบนไงว่าอีกกี่นาทีเช้าอีกกี่นาทีนี้ แล้วก็ตรงนี้เข็มทิศเหนือใต้ออกตกดูได้หมดเลยเออดีไหมดีไหมดีดีเบอร์รี่กินเลยน้องนี่นี่นี่ใครทำให้พี่พี่กินหมดเลยขอบคุณนะครับภารกิจก็มาดูตรงนี้ได้นะฮะนี่ไงเห็นไหมว่า trade อ่ะมันต้องการเท้าและบิดก็คือตีนกระต่ายเราก็ไปฆ่ากระต่ายมาอ้าวเดี๋ยวพี่ขอแล้วกันนะนี่ไงน้อง โอ้ นี่เลยถุงดีขึ้นเห็นปะพี่จะเก็บได้สิบห้าอันแล้วก็ดู info ได้เนี่ยเห็นปะต้องการหนังหมาป่า ตามหาเด็กหายมันก็จะบอกว่าอยู่กี่เมตรอ่ะอยู่สี่ร้อยเมตรอยู่ตรงนู้น เห็นปะอยู่ตรงนู้นแล้วก็เข็มทิศก็จะขึ้นบอกว่าเด็กอยู่ตรงไหนสังเกตได้ง่ายเลยนะฮะ เฮ้ย เอาวะ เอาวะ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  yeah that's too easy man ตรงนี้ตรงนี้ยังไม่มีใครเปิด เก็บไว้ โอ้ทานโอ้เก็บไว้นี่กองนี่กองนี่เสร็จ โอ้ เยี่ยม เราก็เก็บเศษเหล็กเศษอะไรพวกนี้มา ทานเยี่ยมแต่ว่าจนกว่าเราจะเปิดพื้นที่ต่อไปได้มันจะแบบมีหมอกหนาๆกั้นไว้อยู่ซึ่งไม่ต้องกลัวนะฮะโอ้โอ้ว้าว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 กองควรเก็บปืนเอาไว้ใช่ครับผมเก็บปืน เอานี่ไงเรียบร้อยไงไรเฟิลนะขอ นี่ล่ะเก็บ โหดเหรอ โหดเหรอ ระวังนะน้อง เออแก้ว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 คือไม่ต้องกลัวว่าเราจะแย่งของกันนะกล่องแต่ละคนมันแยกกันนะท่านผู้ชมนะเออ ออกเยี่ยมถุงมีแล้ว โอ้ ขอเก็บหมีแล้วกันนะซากศพนี้ดีนะน้องกลับกลับกลับตอนกลางคืนกำลังมาแล้วต้องกลับละ พวกเองอย่าลืมเก็บไฟฉายไว้ส่วนตัวด้วยดิ ตอนกลางคืนมาโดนตอกนะเว้ย เฮ้ยอีเวนต์อะไรที่ไหนสักที่ในป่าลึกโอ้ยโอ้ยมันทำอะไรอะ ถ้ามีถ่านก็โยนไปเลยอะศพอะศพหมีทำไม่ได้อะ เอาดึงเอาลากมาไปแล้วอะ นี่ไงดีป่ะ นี่ นี่เชื้อเพลิงอย่างดีเลยเนี่ย เศษเหล็กก็เอามาย่อย ถ่านก็เอามานี่ เศษเหล็กเอามาย่อย นี่ย่อย นี่ก็ ซูม แล้วก็เปิดพื้นที่ใหม่แล้วต้องไปสำรวจเพิ่มเติมนะฮะเห็นว่าตรงนี้ก็คือเด็กอยู่ตรงนี้นะเด็กอยู่ข้างในนะ อุ๊ยอะไร ซึ่งไฟไฟฉายมันดีนะคนดูมันเอาไว้แบบส่องประกายตอนกลางคืน และเอาไว้ไล่ตัวนั้นด้วยเช้าแล้วพี่ขอเลือกไปช่วยเด็กอะไหนจะใครจะมาตามพี่เนาะมาช่วยเด็กกันดีกว่าเนาะละ เราต้องการเอาเด็กมาอยู่ในแคมป์เรา เพราะว่าเด็กพออยู่ในแคมป์เราเนี่ยเราจะคูณวันไปได้เรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมเข้าใจบ่เห็นปะ มันจะมีหมาอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะครับนะ ใช้ไรเฟิลยิงดีกว่าอู้ มีหนัง หนังพี่ขออันนึงนะหนังนี่เอาไว้ trade ได้นะคนดู อือฮึอือฮึ พอตัวสุดท้ายตายเนี่ยเราก็เอากุญแจมาตรงนี้ แล้วก็เปิดไปหาเด็กกันนะครับ โอเคแล้วก็เอามันใส่ถุงนะฮะ อือฮึอือฮึนี่แล้วก็จะมีกล่องแถมมาให้นี่คือรางวัลที่เราจะได้ทุกๆการช่วยเด็กเข้าใจ โอ้ปืน yes sir อ้าวมังไตได้ไงวะ เดี๋ยวจะถามว่าดอกไม้มันดียังไงพี่คือเรามาแลกเปลี่ยนกับตรงนี้ได้ไงเห็นปะ flower seed อะไรเงี้ยดอกไม้เยอะขึ้นกับเบอร์รี่เยอะขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ผมว่าจะไม่ไม่โดนบ่นนะนะ อ่าเบอร์รี่หรือดอกไม้เอาเป็น ดอกไม้ก็ได้อะแล้วก็เปิดไป มันก็จะเป็นอย่างนี้แอนิเมชันเปิดสุดโหดอือฮึเวนดิโก้อะไม่ใช่เวนดิโก้เหรอเฮ้ย อย่าได้อ้ายใจเย็น โดนกงตึงๆแน่นอนเลย มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไม้นี่เอาไปย่อยเนี่ยเพราะว่ามันต้องใช้เยอะมากเลยไม้ โอ้เย่ เติมไฟนี่ไงเด็ก พอเด็กมาแล้วมันก็จะบอกว่า yes sir อ่าเดี๋ยวคืนนี้จะมี The Gang บุกมานะโอนกูแซกอ่ะเผื่อใครใช้ก็แล้วกันนะน้องๆนี่ไงล่ะเออแล้วเอากุญแจไป ดีมากดีมาก เราได้ทำงานไวจริงๆเลย โอ้เดี๋ยวบางหนึ่งก่อนช่วยเด็ก เรียบร้อยเอาเด็กใส่ถุงแล้ว เฮ้ย <laughs> เอ้ย บักฮูเค เราจะวิ่งบนทำไม โดนหมาได้ต่อแก หนีหนีอย่างเดียวหนีกลับแคมป์ไปเลยหนีกลับแคมป์ไปเลย ไอ้กิ้งจะไล่มากู ไปเลยนะเอาไปเลยนะกลับบ้านเลยนะตรงนี้เป็นอะไรอ่ะโอ้ พยาบาล เฮ้ยแล้วเองอะไรมันอยู่ตรงเนี้ย หลุดเหรอ ตัวนี้สวยนะเอ้าใช่ปะเนี่ยหลุดปะเนี่ยเอาหลุดว่ะคนนึงอ่าโอดโอ้ เลโกว้าวสถานที่พยาบาลมีเก้าอี้เหล็กว่ะคนดูวันที่ห้าเราก็สามารถช่วยเด็กได้ถึงสองคนเลยว่ะคนดู Lucky yes sir อันเนี้ยใครยังไม่ได้ถุงนะคนดูใครที่เก็บได้ห้าอยู่แชร์นี้เพิ่มเติมเลยนะเร็วทุกคนมันจะมาแล้วเราต้องช่วยเหลือกันนะ ผู้ใดมันตายวะนะ กลับมาที่แคมป์กลับมาที่แคมป์นี่ไงเรียบร้อยช่วยกันนะ นี่ไงท่านผู้ชม มีกลุ่มคนแปลกประหลาด มาที่แคมป์ของเราเตรียมตัวเพื่อสู้กับมันโอ้เดี๋ยวหิวข้าว
หิวหิว
มาแล้วเราบัง โอ้ยโอ้โห
ดอกนี้เลย
มันรอจัดต่อเลยนะคนดูถ้าเราตายวินดิโก้ก็จะจับเราโก่งตึงๆนะ
เอาแม่งนี้เอาแม่งนี้ โอ้ย
เออเออเอองั้นแหละ
โอ้
เออ เอออุ้ย
เออ
ตู้กระสุนเลย อันนี้สร้อยคอเอามาย่อยนะ
พี่เก่ง เมื่อกี้ข้างหลังมันมันมีตัวอะไรวิ่งมาไม่รู้
มีไม้ตอนนี้เรามีไม้อยู่ยี่สิบแล้วก็เหล็กอีกห้าสิบสี่เราสามารถไปขั้นต่อไปพวกเอ็มไม่อัพวะ พออัพไปขั้นต่อไปแล้วเนี่ยเราก็แบบดูว่าเออทำอะไรดีเนี่ยบูทแพดเนี่ยดีดีนะเอาไว้วิ่งไวแล้วก็อันนี้ทำอาหารได้ดีนะอันนี้ครับเตียงไว้สำหรับเพิ่มคูณมันไปเรื่อยๆเดี๋ยววางไว้ใกล้ๆเด็ก เอาไว้ตรงนี้ อืมฮึอืมฮึเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้มันจะทำให้ไม้เนี่ยเพิ่มไฟเยอะกว่าเดิมนะอันนี้อันนี้ดีอันนี้ดี เราต้องการไม้สิบสองตอนนี้เรามีไม้หกเราต้องการเพิ่มอีกหน่อยนึงโอ้ คนดูอย่าลืมนะเพราะว่าถ้าฝนตกเนี่ยแล้วเราวางกองไม้ไว้เนี่ยเราจะไม่สามารถเอาไปได้นะท่านผู้ชมเห็นปะมันบอกว่าไอ้นี่ยังเปียกนะอุ้ยเก็บไว้ก่อนฟืนเนี่ยโอ้ เสียดายเลยฟืนงั้นเราต้องคาบนี้แหละท่านผู้ชมที่เก็บฟืนนะฮะนี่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 เลยไอพี่จะวางไว้ตรงนี้นะอ่ะ เราก็เอาใส่นะฮะ ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะท่านผู้ชม อือฮึอือฮึ เย้งั้นแหละ แต่พี่ต้องการอันนี้อีกหน่อยวะเราก็คราฟตรงนี้ เพื่อที่จะเอาไม้เนี่ย มาทำเป็นฟิวนะเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้ดูเลยก็แล้วกันนะท่านผู้ชมอย่างนี้ปุ๊บเราก็ลากลงมา มันก็จะ อ่าเห็นปะ เออไม้ติดเวทแพงแค่ไหนไม่แพงติดเวทอ่ะอุ้ย trade มาเพื่อนอย่าลืมแลกของนะเพราะว่ามันของดีมากเลยนะ trade เห็นปะ กระสุนอะไรเงี้ยชุดเกราะอะไรเงี้ยอ้าวพี่ก็เลือกชุดเกราะไงต่อไปเป็น alpha wolf โอหนัง alpha wolf เหรอไม่มีป่ะวางเตียงไว้ใกล้เด็กอ้าวนอนใกล้เด็กไงน้องถามแปลกๆไฟไม่หายตอนฝนตกเนี่ยอูอ๋อแต่ว่ามีข้อเสียอยู่นะครับไฟไม่หายตอนฝนตกก็คือมันจะลดเร็วมากเลยนะไอ้ตรงแคปไฟเนี่ยเราสามารถสำรวจเพิ่มเติมได้นะคนดู แต่พี่รู้สึกว่าพี่อยากได้หนัง alpha wolf ป่ะไม่ใช่ alpha wolf ตัวหมาปกติ โอ้มีโบสด้วยอ๋อเพิ่งรู้ตอนเล่นไม่เห็นมี โอเบลดนะเราใช้หิ่งห้อยพวกเนี้ยโอ้หยุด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  ไปแล้ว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  จักรูโอ้เชิด ไปละโทษทีครับพี่ ผมมาเที่ยวเฉย นี่ไงล่ะแสบตาแม่ นี่ไงบักกีเอ้ยไปเชียวกลับบ้านไป อันนี้ต้องการอีกรอรอมันต้องอันนี้มาอีกรอบอ่ะท่านผู้ชมไม่งั้นเราต้องไปฆ่าคนในแคมป์ เนี่ยแป๊บหนึ่งไปชุบกีกัน แค่มันโดนอะไรต่อวะเนาะขอดูหน้ามันหน่อยดิผู้ใดวะ อุ้ยเอาฟ้าวูป่ะคนดูอุ้ยโอ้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  นี่ล่ะแรงไหมล่ะ นี่ล่ะแรงไหม อุ้ยหนังอู้น้องอยากได้หนังจังเลยไหนบักเกเองมาตายตรงนี้ได้ไงวะ What the hell bro <laughs> อ๋อมันกลับเข้ามาได้ด้วยเหรอก็ดีเนี่ยพี่มี bandage อันหนึ่งเนี่ยโอเค พี่ขอกินเค้กนะน้อง ถือว่าเป็นค่ารับเราเกินตรงนี้เราก็สำรวจไปข้างๆดีกว่าเปิด map นะเปิด map ให้เพื่อนโอ้ย alpha wolf อีกตัวมาคนดู let's go นี่ล่ะ โอ้แย่หนังรอ trader มานะครับผมตรงนี้จะไปไม่ได้แล้วเพราะว่าเราสว่างไม่ถึงนะฮะ เราดำเกินนะอันนี้อะไรเนี่ยมันบอกว่าอะไรเนี่ยมีบางอย่างตามฉันมาแถวนี้แหละฉันเห็นมันขยับไปมาอยู่แถวแถวมุมหางตาฉันน่ะแล้วก็สูงกว่าคนปกติด้วยแล้วมันก็คล้ายๆกับกวางงั้นเหรอเวนดิโกงไม่น่ากลัวเลย ถ้าตอนเล่นตอนแรกๆมันจะดูน่ากลัวมากเลยนะเว้ยคุณดู ดูแบบ Yo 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 I'm sorry daddy please don't hurt me นี่ไงล่ะแสบตาไหม
นี่นี่นี่ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยสองที่เลย
อ๋อนี่ไงโบสถ์ เอาแวะโบสถ์ก่อนก็ได้
ตรงนี้เป็นโบสถ์
นี่มองอุ้ยยิงว่าวพี่ยิงว่าวระวังกันน้องมันแรงนะ รีโลเวอร์ดีกว่า อันนี้เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉิน เอ้ย
มาดิมาดิ
เชโล
มี bandage เว้ย
ตึงเว้ยโอ้ยโอ้มันนี่เต็มเลย
โอ้ย กอง
อืมนี่คนดูอย่าลืมนะเพราะว่าตรงนี้มันคือกับดักนะคนดูอย่าไปเดินนะ เห็นปะ ล่วงไปนี่มีเจ็บตูดนะโอเคเองสร้างเชลมาเยอะจังมาแถมเองสร้างอะไรวะเนี่ยว้าว เฮ้ยเจออะไรอ่ะ โอ้ลูกซองโคตรดีเลยนะอันนี้ดีอ่ะ tactical shotgun อุ้ยเราสร้างอะไรได้ปะเพิ่มปะเนี่ย ดูสิ อีกอันว่ะ ขาดอีกอันอ่ะ โอเคโอ้พีกว่าคนดู กับ trader นี่ไง เอาไปเลยพี่อ่านี่ไง อุ้ยแล้วก็โอ้หนังหมีโอ้ no พี่กินได้พี่กินแล้ววิ่งไวขึ้นนะครับคนดูพี่แล้วกินไวขึ้น โหดปะ เออมีอะไรบ้างเนี่ยโอเค trader มามีบางอย่างกำลังจะมาในคืนนี้ เก็บดอกไม้ อะไรอะตรงนี้โอ้เชดติดช็อกเจ็บ ตายเนี่ยตายเนี่ยอย่านะไอ้ขอร้อง น่า อะไรเนี่ยบอกกันนะไอ้กวางบ้านี่มันไล่ล่าฉันทั้งคืนเลยอ่ะฉันจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นมาเท่านั้นนะแล้วมันก็หายไปในป่านะฉันพนันได้เลยว่าแลบทดลองเนี่ยมันคงอยู่ในป่าที่ไหนสักที่แน่นอน อืมใช่เหรอ นั่งมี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 ฉันต้องการนั่งมี อยู่แฮปนั่งมีโอ้ Oh my god อุ้ย อุ้ยมันหลบด้วย มันอะยิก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  ยิกยิกอะไรนะฮะ โอ้เชิด เออลงมา ไม่ทันแล้วอ่ะ อืม อ่ะขอโทษอ่ะขอโทษอ่ะขอโทษอ่ะกำลังกลับบ้าน ไอ้ไม่ดีแล้วไอ้ไม่ดีแล้ว ระวังตายห้ามตายนะโอ้ยิงโคตรแม่นเลยโอ้ตาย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 คุณแต่คุณแต่คุณ โอ้มีมีคนเอาพริกมาด้วยเหรอน้องแมนเนตมันสามารถรักษาเราได้ไงเออ โอ้ thank you nice เรียบร้อยอ่ะเป็นโต๊ะขั้นสุดท้ายได้แล้ว รู้ไหมโมเฮาโต๊ะสุดท้ายเนี่ยทำอะไรได้มั่งเนี่ยเราสามารถคราฟกล่องกระสุนได้ สามารถคราฟที่เจาะน้ำมันได้แล้วก็เตียงใหญ่เอามาทำยังวะแล้วก็ที่ teleport อืออือหรือป่าคนเดียวโหดเกิน เฟี้ยวอย่างนี้แหละนะพี่นี่เฟี้ยวมันตามมาไม่ได้หรอกพี่กินพริกแล้วอี ยิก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 ซอยยิกยิกเลยมันจะมีอาวุธพิเศษมั้งถ้าพี่เดาไม่ผิดนะนี่ไงคนดู ใช่ไหมที่เจอไอ้ shotgun อะ โอ้ no เจม โอ้ แหลมเลยได้ไฟฉายใหญ่เอาอย่าบอกนะเราต้องอัปเกรดอีกทีหนึ่งอะเพราะว่ามันไม่เห็นว่าเด็กอยู่อะเห็นปะแสดงว่าต้องอยู่ข้างในในนี้แน่นอนเลยเว้ย ขาดไม้อีกหน่อยฮะท่านผู้ชม เราจะคราฟโต๊ะกระสุนปืนได้ละเรามีใช้ไม่จำกัดเลยเพราะเหล็กเรามีเยอะเว้ย เนี่ย มันโดนตอกในป่าลึกวะ What the hell นี่เว้ยคอนโดนี่ อย่างนี้เลยเว้ยมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยแล้วก็เซื้อแล้วเหล็กอะหาง่ายใช่ไหมนี่ไงไรเฟิลพี่มีอย่างเยอะเลยเนี่ยอ่าน้องตามใจเลยครับได้ของตามใจเลยอ่าแคมป์ไฟเรายังอันนี้เยอะ โอ้กล่องทองมาคอนโดกล่องทองนี่ดีนะอย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะเดอะแก๊ง โอ้ว้าวชุดเหล็กว่ะคอนโด โอ้หนังหมีไม่ดอบโอ้ยูหลอกไอยูหลอกไอให้ข้าทำไมหมีดูพี่กิ่งเอ่อกินข้าวดูพี่กิ่งข้าวติดคอ What the hell เชื้อเพลิงนะเราต้องมาไฟอู้อู้โอ้ว้าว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  nice กลับบ้าน อืม เย้ไม่กลัวเว้ยไฟฉายพี่แรง โอ้พี่ไปหาเชื้อเพลิงมาเยอะมากเลยเนี่ย เรียบร้อยคนดูมันจะแม็กแล้ว ต้องการไม้อีก สองอันแล้วก็ พุทพุท พุท yes เรียบร้อย แม็กแล้วคนดู โอเค เดี๋ยวขอไปช่วยไอ้เด็กนั่นก่อนนะ อุ้ยนางหมีไม่มีว่ะนี่ไง จริงด้วย อันนี้เป็นอะไรนะ โอ้ยหมี โอ้หนังหมีเต็มเลย โอ้ย ตายนะ ทำไมไม่ดูหลัง โอ้เย่หนังหมีได้ละ ทำไมเอ็งไม่ดูหลังวะ
Heroes never die.
นี่ตื่นขึ้นมาแล้ว โอ้กล่องดีกล่องใช้ได้กล่องสีทองโดนจ้วงหลังอะหมากัดตูดอะ โอ้ no อยู่หลอกไอไม่เห็นจะได้ของดีเลย โอ้โห โอ้โหเชื้อเพลิงระดับสี่ God damn โอเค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  จับเข้าถุง อยู่เงียบๆนะไอ้น้องเดี๋ยวพี่พาไปอยู่ที่ดีๆ Oh no อ่ะเด็กปล่อยทำไงน้อง อืมอืมโอเคเดี๋ยวเราดูก่อนว่าเด็ก คนสุดท้ายอยู่ไหนนะ เอ็งอยู่ไหนวะ โคอาล่าคิดพันสองมีใครจะไปกับพี่ไหมถ้าไปก็ตามมา โอ้ขวานโอ้โอ้ nice แน่ใจว่าเด็กหายไม่ใช่เครื่องบูชาเวนดิโก้โอเคโอ้กล่องทองนี่กล่องทองโอ้ว้าวว้าว ใส่ชุดเกราะเหล็กเป็นความคิดที่ดีป่ะนะใครมันตกบ่อกีนี่วะ เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังนี่เออคือมันต้องอีกขั้นหนึ่งเลยโอ้เฮ้ยจริงมันเนี่ยโอ้ no โอ้ no โอ้ no เราต้องเก็บเชื้อเพลิงเยอะๆ เอา โอ้ ติดช็อกว่ะติดช็อกมาดิเนาะฝั่งไหนยิงให้ขี้แตกอะ อุ้ยแรง อุ้ยแรง เอ้ยมันมาแล้วน่ะนี่ นี่กลับบ้านไหมนะกวางเก เอ่อเราต้องการอันนี้เอ้ยครับได้แล้วเนี่ยเออ ยังยังยังไม่หิวเท่าไหร่เออครับนี่ไอ้น้องนี่แหละของที่เราต้องใช้ นี่ไงโอ้เย่เต็มแล้วคนดูแม็กแล้ว yes sir เราจะไปช่วยเด็กตอนเช้ารุ่งขึ้นกันนะ ได้เวลาไปช่วยเด็กคนสุดท้ายแล้วน้องรัก ภารกิจเราจะเสร็จไวมากเก้าสิบเก้าวันที่เหมือน infinity เหมือนเอาไว้ขิงเฉยๆแบบว่าถ้าเล่น infinity จบแล้วอะไรเงี้ยโอ้ย trader มาว่ะเดี๋ยวขอช่วยเด็กก่อน อยู่ข้างบนนะน้องอย่าลงมาข้างล่างนะ ถ้าได้หนังหมีก็เอาหนังหมีไปแลกได้น้องรัก อืมยิงตูดมัน โอ้ยใครลงไปอ่ะ <laughs> โอ้ยโดนหมีลุมตอก ninety-nine in ninety-nine night in forest ครับไปเลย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 บุกเข้าช่วยเด็กบุกเข้าช่วยเด็ก ไปจับมันมา นี่ไงจับเลยอย่านะ อย่าบังพี่นะ จริงมันอะได้แต่เจมมาไม่ได้ลูกซองอ่ะเออ โอ้ โอ้ย trader จะเพิ่งไป รอก่อนไอ้ แล้ว trader อยู่ไหนวะ นี่ไง จริงด้วยคนดูมัน <laughs> ได้หมดแล้วอ่ะใครที่ยังไม่มีอันนี้นะน้องรักโอเคครบเด็กทุกคนแล้วนะครับผมตอนนี้เหมือนคอนเทนต์จะตันละภารกิจจะไม่มีละช่วยเด็กทุกคนแล้วตอนนี้แล้วก็ภารกิจต่อไปก็คือทำให้มันคูณวันไวขึ้นนะฮะก็คือคราฟเตียงอะไรพวกนี้นะครับมันจะคูณไววันไวขึ้นนะคนดู แบบคราฟเตียงอะไรเงี้ยเออนี่เตียงใหญ่น้อง queen size เลย วางใกล้เด็กเลยน้องเดี๋ยวพี่นอนตรงนี้ จากห้าสี่เป็นวันที่เท่าไหร่มันจะคูณวันเยอะมากเลยนะคนดูถ้ามีเตียง คูณเจ็ดว้าว nice โอ้ yes sir อะไรวันนี้จะมีโดน raid ว่ะ นี่ทำเตียง queen size อีกอันแต่เป็นสีเขียว วางไว้ตรงนี้เลยข้างๆเตียงข้างๆเต็นท์เด็กเลยนะเห็นปะมามันคอนเทนต์มันตันแล้วนะไอ้ตรงนี้พี่จำได้มันมีกล่องทองอันหนึ่งอยู่ เฮ้ยอย่านะ นี่ล่ะมันมีกล่องทองอยู่ข้างบนปะเอ้าไม่มีเหรอ อ๋อนี่ไงคนดูนี่ เย้ ช็อกโกแลตโล โอ้ no โอ้มีปืนแล้วอ่ะเอามาทำไมอีกอ่ะ เดี๋ยวนะ คูณแปดเลยเออ แหลมเลยหลังจากนี้คอนเทนต์มันจะตันๆนะท่านผู้ชมคือมันไม่มีอะไรให้ทำเลยนะนอกจากสำรวจพื้นที่ใหม่แล้วก็เอาชีวิตรอดจากการ raid แต่ละรอบนะครับแค่นั้นแหละครับผมไม่มีอะไรยากเลยครับคือถ้าเราผ่านไอ้พวกช่วงห้าสิบวันแล้วช่วยเด็กสี่คนมาแล้วเนี่ยที่เหลือก็ easy แล้วครับ
Yippee เรียบร้อยครบแล้ว และแล้วเราก็ชนะเกมนี้นะฮะ เราอยู่ประมาณหนึ่งร้อยวันพอดีนะฮะ yes sir ร้อยวันจะมีอะไรโผล่มาอาจจะมีคนมา raid ซะงั้นพี่อยากโดนเวนดิโก้ฆ่าวะอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง พี่เวนดิโก้จ๋า <laughs> น้องมาแล้วจ้าเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในแคมป์เราด้วยเห็นปะ แค่เนี้ยนะ มันสแครชดักเรานะอ๋อพี่อ๋ออ๋อแรงแรงอ๋อ โอ้พี่อ๋อโอ้โอ้พี่โอ้พี่โอ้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 พี่เบาพี่เบาพี่เบาอ๋อโอ้พี่เบาโอ้พี่ไปพี่เบาโอ้ พี่เบาพี่เบา พี่จ๋า <laughs>
อาจจะมีภาคสองโผล่มานะครับท่านผู้ชมพอดีว่าเกมมันอัปเดตแบบไวมากและคนเล่นมันเยอะด้วยบ๊ายบายจ้ะเจอกันคลิปหน้าสำหรับ LAZLO นะครับบ๊ายบาย